รสชาติที่แบบอร่อยอะย่ะมีความแบบคมี่คุมมีแล้วก็เส้นหนิยวหนุบมากใช่แต่จริงๆสูตรโต้บ้าเนี่ยเป็นรถใหม่ที่ฮิตอยู่แล้วในญี่ปุ่นและเกาหลีนะครับ<ช>แล้วตอนนี้เนี่ยเขาาย้าไทยอย่างเป็นตัวแล้วซึ่งน้องชิมก็ให้เก็บพวกเราสองคนน้องเก่งจร<ช>ิงครับ<ช>ที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับความมีเก่งมานานาไ,ดได้มาได้มาลองทานแบบกลามยอดในวันนี้ขอ<ช>่ได้ใชมากๆแล้วก็เป็นเกียรติที่พี่พี่บินจากเกาหลีแล้วแบบ มาร่วมมนเมนูของเราเลยก็เป็นประสบการณ์ที่ดีของมันแลตอนที่เราได้ชิมรามยอนอาหารไทมันมีความอะไรบุ๊ยซี่ยังไงจริงๆอ่ะเก่งเป็นคนที่แบบชอบทานบะหมี่อะไรบะหมี่คืออะไรบะหมี่คืออะไรชอบทานรามยอนอยู่แล้วแล้วซึ่เก่งอ่ะชอบแบบชอบแบบมันมีความคุ้มมี่คุ้มมี่อะมันมีความแบบใช่ใช่เขาเรียกว่าอะไรอะ ีมันจะมีความชิซีแ่แล้วก็มีความแบบละมุนละมุนซึ่งจุดเด่นที่เขามีดีอยู่แล้วคือเรื่องของเซนที่มันแตกต่างจากแบบเ้าอกินในตลาดของคนเพราะว่ามันเหนียวนุ่นมหนึบแล้วก็ที่สำคัญเลยคือเขาทำรสชาติได้แบบดีมากคนอาจจะคุ้นซองสีดำใช่ไหมครับที่ตลาดในนี้แบบเป็นเค็มแซ่บแ,แต่ว่าตอนนี้คุณป้าเป็นรุ่นใหที่พวกเราเห็นมีเอกลักษณ์มากคือมันไม่เผ็ดเกินไปแล้วก็ไม่ได้เลี่ยนเกินไปเป็นความแบบ มีความชีสสามชัช้นในะมีวัตถุดิบต่างๆใส่ในนั้นมือตอนที่กิน่ะเราได้รู้เนื้ออะไรเข้าไปไหมแบบใส่ชีสเพิ่มหรือใส่ใส่บางอย่างเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับคือตอนที่เรากิน่ะก็จะมีการแอดไปด้วยเป็นอย่างที่บอกว่าคนไทยอ่ะชอบแอดเข้าไปมไม่ว่าจะเป็นแบบไส้กอรอกไม่ว่าจะเป็นชีสอะไรไปยิ่งใส่ไปยิ่งอร่อยใช่ไหมยิ่งอร่อยรู้สึกว่าทานแล้วแบบมันมันมันนัวมันแบบมีเจนื้อกินบอกว่าต้องมีโมเมนต์เรื่องการรับประทานด้วยต้องรับประทานในบรรยากาศไหนยังไงบ้างครับ จริงๆไม่ว่าจะทานคนเดียวหรือว่าทานกับใครเนี่ยก็ก็ได้หมดเลยครับแต่ว่าถ้าทานกับที่กับคนพิเศษคนสำคัญก็น่าจะยิ่งอร่อยกว่าเดิมเนอะเพราะว่าเวลาเราทานรับยอรเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่แบบว่าทานคนเดียวมันก็อาจจะไม่แบบอร่อยเท่าแยกกันทานเราอยากให้แบบลองหาโมเมนต์ดๆีๆแบบว่าเปิดซีรีส์ดูหรือเล่นเกมหรือดูหนังอยู่อะไรเงี้ยลองกแบบัน ร้องต้มรับยอ้ assim. อนแบบกินดูแล้วแบบมันจะพอร้อนมากเลยบอบกเลยว่าการดูมันจะแบบสนุกมากคเป็นหนุกความรักอาจจะดีขึ้นอารมณ์จ <c oughs> ะดีแบบหานปุ๊บอารมณ์ดีจากตอนแรกเขาขเขาโกรธเขางอนคุอยู่บ้านจะแบบยิ้มเป็นเลยอะไรเงีแ้ยบบอร่อยก็อยากให้ลองอยากให้เราไปทองให้กินด้วยกันนะคะ ก็แ้วมิงต้มเองอว่าเราก็เคยมีประสบการณ์ในการที่ต้มรำยนต์ทัดเองแล้วก็เขาออกไปกินเนอร์ข้างนอกซึ่งก็ตอนนี้คนตัวประเทศไทยก็ไม่ค่อยรู้แล้วกับกมิการแต่ว่าทักหลังเราเริ่มมีการเขาเรียกว่าปรับความเข้าใจกันแล้วก็มีการไกลเกลี่ยหลายๆกลร่มกลุ่มทางแฟนคลับของเราสองคนก็อยากให้พวกเราเได้สะสประเด็นคาดใจ ครับก็ก็เลยวันนี้ก็เลยตัดสินใจมารับประทานคุณบ้าขององทีมร่วมกันจะเป็นนิทรรศกาดีก่อนที่ซีรีส์จะออกก็เหมือนกับเรียกใจมันกจะครับไปกราบสารสัมพันธ์ใช่แล้วฝากไปแฟนบอกว่าซีรี้ได้จะออนแล้วแฟนจะได้แบบกินไปทุกนาทีเคยมากินด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆคุณบอกเลยว่า ชิมเนี่ยเหมาะกับถิ่นทิลามากๆเพราะมันมีรสชาติที่แบบนัวชี้ออกกับผ้ามากเลยแล้วก็ในความเหนียวหนึบแียกว่าแบบกุมคร่อมอ่ะอยากอยากให้ทุกคนได้เราไปทานกันแล้วก็ดูถี่นทิาบอกเลยว่ายิ่งยิ่งน่ากลัวยิ่งอร่อยแล้วก็าการที่ถิ็นกีฬาออนจะต้องมีอะไรไปยอมกินไปด้วยจะยิ่งฟินเลยแน่นอนครับแน่นอนคือแน่นอนอยู่แล้วใครที่รู้สึกว่าอุ้ยเดี๋ยวแบบกลัวเกินอะไรเงี้ย เราต้องเราต้องหลอกล่อความสนใจของเองแตบไม่ให้สมองงงว่าเดี๋ยวกลัวเดี๋ยวอร่อยเดี๋ยวอร่อยเดี๋ยวนัวเดี๋ยวนัวเดี๋ยวแบบเดี๋ยวเดี๋ยวผีมาผีมาเดี๋ยวลูกดูมาเดี๋ยวกรอบเดี๋ยวยิ้มเดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวอ่เคิร์นอ้าอิ่มหิ้วอร่อยเผ็ดคือให้มันงงไปเลยแล้วมันจะเป็นอะไรแบบใหม่ที่เรียกว่าใจมัตัวรถมากขึ้นเรากรับชมแบบสี่มิติได้กินอาหารเก็บทำเมนูอะไรคือเราได้กินหมดแน่แน่ได้กลิ่นนมซิมปุ๊บ จะออนอี์ีแรกแล้วยังไงครับตอนนี้แบบปิกนีมากเลยคราวดีมากโไม่ได้ว่าตื่เต้นมากๆาเลยนะเราเราเตรียมเตรียมงานเตรียมพู้ได้ไหมว่าเตรียมโซว์ไดอก็ก็มีโชว์ต้อนรับที่อยู่ด้วยกันครับก็ทำเป็นบ้านแล้วก็ที่สาคัญคือยากเห็นงานของเราแล้วเพราะว่าอย่างเจ้าเล่หมันปล่อยไปแค่แบบเดยวแต่พอมันมาเป็น e ีหีึ่งเต็มเราอยากรว่าทอยางจะ เขาจะออกมาเป็นยังไงพอสิ่งชาติสอ,อย่างที่เราทํำไปเรียงออกมามันชาติพ yes. ันธุ์ไหมหรือว่าอยากดูความรู้สึกอะไรแบบนี้แ yes, ต่ว่ามีแรกเราไม่ยังไม่ได้ดูเราดูพร้อมกันทุกคนใช่ตื่นเต้นเลยครับความรู้สึกเพราะว่าเหมือนเราผูกพันกับซีรีส์เรื่องนี้เพื่อค่ะ แับปริญญาลูกเหมือนกับลูกเรียนจบลนะเนอะไเงี้ยที่เป่นควารู้สึกเลยแล้วก็รู้ว่ามันปนหลายานกันนะรับว่าเราก็รอเวลานี้อของนิวซีนลนดมา,นา,นมาแต่เราตอบคำถามเรื่องกินนลาออนเมื่อไหร่ออนเในในมื่ในในอไหร่ออนเนีออนเนย่ยมาแค่จะทาปีวันงได้เต็มปากแล้วว่าแบบ9สิงหาคมนี้เราจะได้ด<ผ>ูแขงกนทั่วโลกทีนี้ปลว่าเก้าสิงหาจะมีการรวมตัวแฟมิลี่ของเราเลยแล้วก็รวมตัวคนรักเราทัู้่มาดูแบบทกพร้อมกันไหมอะไรเงี้ย ก็ <N> <อ>จริงๆรวมตัวตั้งแต่วันพร<อ>ุ่งนี้ละฮะแล้วก้าวที่หนก็อาจจะมีการนัดมุ่งนัดนหมายกันหน่อยนะฮะก็เป็นทีมแก๊ง,งกีฬาก็มาลุ้นกันว่าจะออกมาเป็นยังไงก็รู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่าวันพรุ<อ>่งน<อ>ี้ก็จะมีพี่ๆหลางคนที่แบบได้ดูแต่วันที่เก้าเราได้ดูพร้อมกันทั่วโลกอ๋อวันนี้ก็ได้ดูใช่ไหมคอ่าวันนี้เป็นการดูเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีวีดีโอติดต่างๆในงานนะครับก็ไม่เจอไม่ไม่ขออนุญ,ญาตไม่ให้ใครแบบถ่ายรูปอะไรก็ตามอยากจะให้แบบกลับไปรีวิวแล้วก็ปลอยนิดนิดหน่นนอยๆอะอยอนะครับแต่ว่านั่แนแหละครับทีนี้ก็น่าจะได้มีพี่ๆบางส่วนที่ได้ดูแล้วก็อยากจะรูกก้เหมือนกันว่ารีนจะเป็นไงพวกเราเองไม่ได้ดูสักนิดไม่อยากดีดเหมือนกันนะครับแล้วอย่างโชว์ก็มีที่จะเตรียมไปโชว์ให้สำหรับน้องเอซีเลยครับโชว์ใหม่เลย ต้องรอดูฮะรอดูว่าเรื่โชว์ใหม่โชว์เก่าเรือโชว์อะไรก็เดี๋ยวรอดูแต่รับรองว่าเซอร์ไพรส์แน่นอนที่คนอาจจะไม่เคยเห็นแน่นอนไม่เคยเห็นแน่นอนครับหลังจากที่เชลซีออกไปในส่วนของเก็กเนี่ยหลายหคนไปเล่นท่าพุ่งแปงพุ่มหมออะไรอย่างเงี้ยเป็นวายล้าเลยรู้สึกยังไงบ้างคะนี่รู้สึกเป็นห่วงนี่เพราะว่ากลัวแบบ ตัวน้องๆเด็กๆบางคนเราแป้งของพแม่มาเล่นตัวแบบโดนโดนดูหรือเปล่าอะไราบเงี้ก็แต่จริงๆก็เรียกว่าเป็นสีสันที่เราใส่เข้ามาเพราะว่าอย่างอย่างเขาเรียกว่าอะไรพอดอย่างพาดก็จะมีฟีนตรง้ายใช่ไมี่เป็นฟิลแบบมหวานพอเป็นเเดอร์ก็มีฟนที่บเป็นเปาแป้งเลยมันทำให้รู้สึกว่าซีรีส์นี้เป็นทีรี้แบบนั่นาดูแล้วสกใ่หมใ่สุของน้จริงอค่ะ เตรียมหลายๆคนเรียกเก็บจีราไปแล้วโอเคขอบคุณนะขอบคุณทุกที่สื่อคนที่แบบกระจายข่าวพวกเราตลอดเลยเนาะแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นแบรนดะ์ของเราก็ช่วยแบบเป็นกอดเป็นทีมากๆสำหรับการกระจายข่าวเรื่องเก็บจีรารวมถึงเรคนเก็บจีารายเ,เองก็ครับเรารู้สึกโอ้ได้รับความรับผิดชอ แตกต่างในเรื่องของมิธีแตกต่างในในนิยายอย่างไรก็อยากให้ทุกคนสนใจแล้วก็รอรับชมกรากรแสดงของเราทุกตัวละครต้นแบบสุดก็คือช่วยเหลือผู้ได้รับความเสียหายชายแดนดีใจที่ได้รับความริ้นหวังพี่ก็ก็ต้อเลยอยากแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์นี้ครับกับที่เสีย ว่าคือในพลาของเราอย่างน้อยการที่เราได้ช่วยเหลือการที่เราได้ออกมาขอเอาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทําให้ทุกคนรู้ว่าสิ่งนี้มัน,ม,นม,มีอยู่แล้วก็ขยะนี่เปปัญหาที่มันเรียบงเราช่วยอะไรได้ก็อย่างนี้นช่วยอย่างก็มีพลาที่แบบช่วยเหลือในเรื่องของหลังจากเพราะว่าตรงนี้เขาเปิดเปิดรับแล้วก็รวบรวมของขยะที่แบบซั่งห่อ ทีททท่ทุกคนทางที่ข้าราชการคนบนฝุ่นะที่แบบคนไทยนะครับไทยก็